มาให้แค่นี้แค่ยี่สิบลูก
โอเค
มาเลย โอ้ย
โอ้ยมาดิมาดิ
แม่
โชว์ให้หน่อย
เอาปะความสะอาด
แล้วถ่ายรูป
ตอนแรกว่าจะไม่เอาเข้า เพราะว่าพูดตรงๆนะแม่นะ
แล้วถ่ายรูปให้
ถ้าเอาเข้าแล้วมันค้างอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่มุกโชว์ให้หน่อย
มันค้างเลย เนาะ อันเนี้ย เอาติดมาให้ยี่สิบลูกตามใจลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าบอกว่า
ค่ะ ใช่ อุ้ยสวย
มันมีเสื้อแล้วมันอยากได้เดท
ใช่ใช่มีลูกค้าขอกันมาเยอะ
เพราะว่าขายคนทำงาน อันนี้เดทดำป้ายลิงนะแอดพิงหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งหมื่นสองพันบาท
จ้ะ
ใครอยากรับลูกรีวิวเพียงรับรีวิวนะหนูสั่งหนูส่งให้ฟรี
จ้ะ มาได้เลย
ถ้าใครอยากรับลูกใหม่พี่แคปทักหาแอดมินเลยค่ะ น้องมีแค่ยี่สิบลูก
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้ลูกรีวิว แจ้งรับรีวิวหน้าไลฟ์ได้เลย วันนี้ไม่มีระบบดูดนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ไม่มีระบบดูดนะ
โอเค
ป้ายลิงล็อตนี้จะมีเป็น ซี หก ค่ะพี่ แจ็คเด็ก มีงานชามัว มีงานแจ็คเก็ตบาง เจ สี่ มีแจ็คเก็ตกันหนาว เจ สาม นะคะ เดทดำนะคะ แล้วก็
สวย
black เดท fleece ลิงไม่ได้เปิดเลยค่ะ fleece ลิงหนูโดนตัดหมดเลยร้อยลูก โบเบ๋เลย
ใช่ลูกค้าตัดเลย
ไม่มีเข้ามาแล้วนะแม่ fleece ลิงไม่มีเข้ามาแล้วนะปี
รอรออัปเดตหลุดจอง
ปีนี้หมดแล้วนะเออเดี๋ยวถ้ามีหลุดเดี๋ยวให้แอดพิงอัปเดตให้แล้วกันเนาะ
เหลือแค่นิดเดียว ใช่
มา งานเดทรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยกิโลสุภาพนะคะ สุภาพนะแม่นะ นี่ แนวทำงานออฟฟิศได้สูงวัยมีนะคะ ลูกค้าผ้าสะอาด อันนี้หนูการันตีให้เลยนะคะ
ค่ะ
การันตีให้เลยว่าผ้าสะอาดมากแม่นะคะหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งหมื่นสองพันบาท ใครอยากได้งานดำล้วนนะคะ
ได้เลย
ดำล้วนแบบเดทแบบสะอาดงานญี่ปุ่นอ่ะเงี้ยลูกค้าลุ้นบงลุ้นแบรนด์ได้เล่นตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่เหมือนที่ย้ำตลอดว่าไม่ได้ตั้งใจจะเอามานะลูกค้าเพราะว่าเหมือนที่หนูบอกว่าราคามันสูงแต่ถามว่างานมันสวยไหมอันนี้มันสวยที่สุดอยู่แล้ว
ใช่
ลิงเป็นงานเดทดำที่สวยที่สุด
ถูกต้อง
เลยตั้งแต่ขาย มา ถ้าถามความสวยเดทดำลิงสวยกว่า เค วี อี เจ็ดสองสี่
ใช่
เจ็ดสองสี่จะเป็นดำครึ่งสีครึ่งแต่ของลิงอ่ะสวยกว่านะคะพี่สั่งซื้อได้เลยค่ะพี่สโลบนสั่งซื้อกับน้องตะวันน้องไม้หลังบ้านได้เลยแต่ช่วงเนี้ยหนูอาจจะตอบแชทช้านิดนึงนะพี่
ใช่ใช่ว่าสวย ช่วงนี้แบบว่า
เพราะว่าแชทเยอะมากนะคะ
แชทเยอะงานโปรงานอะไรโหออกดีมากช่วงนี้นะคะ
อุ้ยเนี่ย สวยป้าลูกค้าของจริงเข้มนะแต่กล้องไลฟ์สดอ่ะ
กล้องมันจะสีสีดำมันดูดอ่ะแม่
มันดูดแสงใช่
ใครขายอยู่จะรู้เลย
ยิ่งดำเข้มมันยิ่งดูด
ใช่
นะคะลูกค้าประมาณนี้เลยนะพี่นี่อันนี้หนูเปิดรีวิวเดทดำไปเลยนะคะ น่าจะไม่ได้เปิดแล้วด้วยเดทดำนะคะแม่
ใช่เพราะว่าตัวนี้แบบใครที่แบบว่าโอเคเห็นงานตรงตรงนี้แล้วโอเคเล่นได้นะแม่นะ
ใช่ เล่นได้เลย
เล่นเลย
แล้วส่วนใหญ่ออกไปทางแนวผ้าชีฟอง
ฝากจับขอตั้งให้แป๊บหนึ่ง
มันจะแบบเป็นแนวผ้าชีฟองนะลูกค้านะเนี่ยทรงสวยทรงดีประมาณนี้เลยถามว่ามันมีผ้ายืดมีผ้าคอตตอนติดปนไปไหมก็อาจจะติดปนไปบ้าง่
โอเคค่ะ ใช
ขาสั้นขายาวแต่ถ้าดูเข้าที่ดูกระสอบรีวิวอ่ะเหมือนตัวยาวเยอะ นะคะลูกค้าเนี่ยลูกมงลูกไม้ แต่งปนไปเลยนะคะอันนี้หนูรีวิวให้เลยลงจากตู้มาสดๆเลยแม่ตู้นี้ของเข้าไม่เยอะนะจ๊ะสำหรับป้ายลิงนะลูกค้า อยากได้เสื้อดำอยากได้เดทดำแจ็คกันหนาวแจ็คบางงานแจ็คเก็ตเด็ก
ค่ะ
เอาได้เลยนะคะแม่แล้วก็ช่วงเนี้ย ย้ำกันอีกรอบดีกว่ามิจฉาชีพระวงระวังกันให้ดีนะคะโกดังไม่มีเปลี่ยนบัญชีโอนนะคะลูกค้านะถ้าแจ้งให้เปลี่ยนบัญชีโอนนี่ไม่ใช่แหละโกดังยังใช้สองบัญชีเดิมนะแม่ยึดเลขบัญชีเป็นหลักบางคนหลงลืมไง
ใช่ ใช่
หลงลืม
หลงลืมกัน
ดูเลขเป็นหลักเลยถ้าไม่ใช่ไม่ใช่นิพาพรเสียนกระโทกไม่ใช่บริษัทเบสบันเดิลไม่ต้องโอน
ใช่อย่าหลงเชื่อนะ
เออ
บางทีเขาบอกเขาแจ้งว่าเปลี่ยนแล้วอย่าไปเชื่อ
เนี่ยแล้วรู้ไหมว่าเขาอะเอาไลน์ใครไปโพสใส่ ใส่หน้าเพจเขานี่ไลน์คนนี้ค่ะไลน์แอดมินมุกรู้ป่ะน่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เขาเอาเบอร์เธอไปใส่หน้าปก
อุ้ยแรงมากถึงว่าคนโทรเยอะจัง
เออ ใช่
เออเขาบ่นอยู่ว่าใครโทรมานักหนา
นี่ไง โดนกันหมดหน้าแอดพิงค์หน้าเจ้าป๊อสเจ้ามอสโดนกันหมดแอดพลอย
อีกหน่อยเนี่ยกลายเป็นแก๊งมิจฉาแล้วเนี่ย
เออแอดมุกเนี่ยแอดมุกเนี่ยโดนใส่เบอร์
โดนมิจฉาชีพนี่เอง
นะคะระวังดีๆแม่ ตอนนี้ก็เลยเหมือนเนี่ยสองวันมาเนี้ย ค่าเก้าศูนย์สองหนูแอล
ค่ะ
เจ็ดสอง อะไรป้ายบูทั้งหมดเลยเอาออกไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดงคดีอยู่
จ้ะ
เฮ้ยสวยจริง
ของโกโก้
นะคะสามารถสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้น้องมาทำรีวิวให้แล้วนะใครที่สนใจงานป้ายลิงนะคะลูกค้าขาเตรียมสั่งซื้อได้เลยชีฟองลิงไม่ได้เอาเข้าเลยค่ะแม่หนู ชีฟองเหรอเป็นเสื้อดำไหมเป็นเสื้อดำไหมพี่
เสื้อที่แบบว่าเสื้อแฟชั่นไหมรวมๆแล้วข้างหน้า
เออเสื้อแฟชั่นดำไหมถ้าเสื้อแฟชั่นดำเข้าแล้วนี่อยู่ด้านหลัง
โอเคแบ็คเบลมีเข้ามาแล้ว
อยู่ด้านหลังแอดมุกเลยนะคะพี่แนะนำสั่งเสื้อคู่เดทไปเลย
ใช่
พี่จ๋า
ใส่ได้ทั้งคู่
เนี่ยมันหมื่นสองก็จริงนะแต่ว่ามันได้จำนวนตัวเยอะ
ใช่อุ้ยสวยนะ
พี่ขายตัวสองร้อยได้เลย
ใช่แล้วเป็นงาน
สองร้อยได้เลยเนี่ย
คือมันเป็นงานเดรสสภาพที่แบบเนื้อผ้าทำราคาอยู่แล้วแม่มันจะไม่ใช่งานใช่มันไม่ใช่งานแบบว่าผ้าถูกๆอ่ะ
ผ้าดีผ้าสวย ลูกค้าดูดิ สะอาดมากเนี่ย ทรงดีทรงสวย cutting เนียบมากแม่เพราะฉะนั้นใครจะเอาเอาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เอาเข้ามาให้แล้วนะ
ใช่ โอเคนะ
ประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าใครสนใจนะลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะตอนนี้หรือว่าสนใจป้ายไหนขออัปเดตกับทางแอดมินได้เลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็กดติดดาวไว้ใครยังไม่เข้ากลุ่ม Open Chat กลุ่ม Open Chat หนูขออนุญาตนะไม่ขอพูดคุยในนั้นนะจ๊ะขออนุญาตมีไว้อัปเดตสินค้ากับเอ่อโปรโมชั่นนะแม่นะ
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ติดปัญหาอะไรทักส่วนตัวเอ้ยทักทักในแชทข้อความได้เลยนะคะ
เอออุ้ยป้ายงานป้าย ใช่ติดปัญหาอะไรตามเลขพัสดุไม่รู้ดูตรงไหนหาวิธีเช็คหรือว่าเช็คของหรือว่าขอรีวิว
หรือแม้กระทั่งแจ้งปัญหาผ้าที่เจอ
ไปทางแชทเลย แจ้งปัญหาผ้าต้องการเคลมสินค้านะคะเข้าหาแอดมินได้เลยไม่ต้องเข้าไปในกลุ่มนะแม่นะโอเคไหมถ้าเข้าในกลุ่มมันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ